เอาแล้ว Tesla modelY ใช้มาร่วม สาม ปีวิ่งไปเกือบ แปดหมื่น โล ช่วงล่างต้องทำแล้ว นี่มัน defect ของ Tesla ชัดๆ วันนี้เรามากันที่ ที เค เอฟ Racing เอาเจ้าตัว Tesla modelY Long Range ของผมมาเช็คระยะกันสักหน่อยใช้ไปร่วม สาม ปี วิ่งไปเกือบ แปดหมื่น โล ต้องทำอะไรบ้าง เริ่มแรกนะทำการยกรถตรวจเช็คสภาพ ยี่สิบแปด รายการซึ่งเป็นมาตรฐานของทาง ที เค เอฟ Racing เลยนะครับ ว่าแล้วก็เจอเลยนะช่วงล่างตรงนี้นะปีกนกเนี่ยเขาบอกว่าเริ่มไปแล้วเดี๋ยวต้องแกะตรวจเช็คกันอีกรอบหนึ่งอย่างละเอียดนะอันที่สองนะครับที่จะต้องทำนะก็คือต้องการล้างแผงนะเพราะว่าตอนนี้พัดลมเริ่มมีเสียงดัง เริ่มกันที่งานล้างแผงกันก่อนทำการแกะกันชนหน้านะก็บอกว่ารถไฟฟ้าเนี่ยช่องลมค่อนข้างเล็กนะแถมมีอุโมงค์ลมข้างในถ้าไม่แกะออกมาล้างไม่สะอาดนะทั้งด้านหน้าและด้านหลัง นอกเหนือจากการล้างแผงแล้วก็ต้องไล่ให้ครบระบบนะไม่ว่าจะเป็นน้ำรอเย็นเปลี่ยนไส้กรองแอร์แล้วก็มีการล้างตู้แอร์ด้านในแบบไม่ถอดนะใช้กล้องส่องเข้าไปแบบนี้นะครับหลังจากนั้นก็อบโอโซนเรียกได้ว่าเป็นการบริการแบบพรีเมียมจริงๆรวมน้ำสลับยางด้วย อันนี้ราคาเริ่มต้นอยู่ที่ สองพัน บาท มาส่วนที่เป็นไฮไลท์สุดท้ายนะก็คือระบบช่วงล่างนี่เองนะเมื่อกี้ส่องไฟดูนะแกะออกมาโอ้โหบูทยางปีกนกฉีกขาดซึ่งอันนี้มันเป็นเรื่องปกตินะเพราะว่ารถไฟฟ้ามันค่อนข้างแรงและน้ำหนักค่อนข้างเยอะทำให้ช่วงล่างรับภาระค่อนข้างหนักนี่ใช้มาแค่ แปดหมื่น โลแล้วนะฮะเขาบอกว่าต้องเปลี่ยนใหม่แล้วนะครับนี่ของเดิมกับของใหม่เพราะอย่าลืมว่าตัวนี้ถ้ามีปัญหาจะทำให้ควบคุมรถลำบากพวงมาลัยอาจส่ายไปส่ายมาและอันตรายถึงชีวิตได้สำหรับเซ็ตช่วงล่างปีกนกอันนี้นะมีทั้งหมด สี่ ชิ้นด้วยกันก็คือปีกนกแบบโค้งและแบบตรงนะครับต้องเปลี่ยนทั้งหมด สี่ ชิ้นด้วยกันนะค่าเสียหายตัวนี้อยู่ที่ สองหมื่นหนึ่งพันหกร้อย บาท ก็เป็นว่าสำหรับใครที่ใช้รถไฟฟ้า Tesla อย่างผมแบบนี้นะถึงแม้ว่ามันจะไม่จุกจิกนะแต่อย่างน้อยก็ต้องมีการตรวจเช็คล้างแผงปีละหนึ่งครั้งส่วนช่วงล่างก็ต้องเอามาตรวจเช็คกันดีๆนะเพราะมีผลเรื่องของความปลอดภัยนะถ้าใครอยู่แถวสายสี่แนะนำ ที เค เอฟ Racing กันได้เลย